ทุกคนครับในวันศุกร์กับวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย Shutterstock เนี่ยผมไม่มียอดโหลดขายภาพเลยนะครับ ซึ่งมันไม่เป็นอย่างนี้มา สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ เพราะว่า สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมขายภาพได้แทบทุกวันเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่สิ่งเดียวที่ผมทำนะครับก็คือเรามีหน้าที่ส่งงานนะครับ ส่งงานเข้าไปทุกๆวันเรื่อยๆ มีหน้าที่พัฒนางานให้มันดีขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยกฎตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะเอามาใช้กับทุกหน้าที่การงาน หรือสิ่งที่เราอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็คือเรามีหน้าที่ทำงานหนักนะครับ แล้วก็พัฒนางานให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสิ่งสำคัญคือความอดทนและความสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ ซึ่งผมเองเป็นคนไม่ได้มีความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งเยอะมากมายนะครับ แต่ผมเชื่อในความขยันนะครับ เพราะว่าผมก็ทำได้ขึ้นมาใน step หนึ่งแล้วนะครับ ใครที่กำลังทำงานหรือกำลังทำสิ่งอะไรต่างๆ อยากจะให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้พึงนึกไว้นะครับว่าให้มีความขยันนะครับ มีความสม่ำสม่ำเสมอกับมันนะครับ แล้วก็รอเวลาที่จะผลิดอกออกผลนะครับ ผมเชื่อเสมอถึงตอนนี้ผมจะยังไม่ประสบความสำเร็จมากมายนักนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกวันนี้เรายังทำงานอยู่นะครับ ยังหยุดยังไม่หยุดที่จะพยายามนะครับ สักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราแน่นอนนะครับ